วัสดีค่ะ คุณแม่วันนี้จะไปออกงานที่ไหนคะ
ราชภัฏค่ะ
สวยมากเลยค่ะ คุณแม่ที่ราชภัฏใช่ไหมคะ คุณแม่ไปรำเหรอคะ หรือว่าไปทำอะไรคะวันนี้
ไปช่วยงานครูค่ะ
อ๋อ เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ใช่ไหมคะ คุณแม่สวยมากเลย หนูขออนุญาตดูผมด้านหลังหน่อยได้ไหมคะ ว้าว สวยมากคุณแม่ เลิศมาก คุณแม่ค่ะหันมายิ้มให้หนูเบาๆค่ะ สวยมากค่ะ คุณแม่ สวยสุดๆเลยค่ะ วันนี้อัดเป็นวิดีโอเบาๆให้คุณแม่ดูนะคะ ร้านเช่าชุดคุณมลหัวหินนะคะ เป็นเจ้าของเดียวกันกับห้องเสื้อศุภัษรนะคะ ก็ใครที่สนใจชุดไทยสวยๆนะคะ แล้วก็บริการแต่งหน้าทำผมงามๆแบบนี้นะคะ แวะมาที่นี่ได้เลยนะคะ ที่นี่เรามีครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดไทยนะคะ ชุดราตรีนะคะ หรือว่าชุดแต่งงานชุดเจ้าสาวอะไรเงี้ยค่ะ แวะมาดูได้เลย พร้อมบริการแต่งหน้าทำผมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เลิศมาก
มาแล้วจบ
ถูกใจนะคะคุณแม่
ใจค่ะ
จบใช่ไหมคะคุณแม่โอเค
จบค่ะจบ
number one นะ
สุขใจค่ะ
โอเคค่ะ